สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วง เดือนมีนาคมปี 2567 นี้นะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะ สามารถรับชมได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ พลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานความรักชาวราศีเมษค่ะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ Justice The Empress Nine of Swords ห้าถ้วย Queen of Swords โอเค พลังงานความรักของ ชาวเมษ เป็นยังไงบ้าง ความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ ที่นกเห็นก็คือ เหมือนตัวคุณเองอะ มีพลังงานของการที่จะต้องตัดสินใจนะคะ ว่าจะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้ไหม หรือจะยังไงนะคะ นะ มันเหมือนกับ คุณต้องมีการตัดสินใจเกิดขึ้นนะคะ ณ เวลานี้ชาวราศีเมษคุณกลับมารักตัวเองแบบเต็มที่เลยนะคะ 100% ถ้าเกิดความรักครั้งนี้ไม่ได้ดีต่อใจคุณ หรือคุณรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้จริงๆอะนะ เนี่ย ถ้าเกิดเป็นความรักที่มันต่างคนต่าง แบบอยากจะไปคนละทิศคนละทางนะคะ มันไปต่อกันไม่ได้จริงๆอะ คือตัวคุณเองก็อาจจะต้องมีการตัดสินใจนะคะ ที่จะ ไปในทิศทางที่เราต้องการนะคะ ถ้าไปกับคนของเรา คนรักของเราไม่ได้จริงๆนะคะ คุณจะ move on คุณจะตัดสินใจนะคะ ทั้งๆที่คุณก็เสียใจแหละนะ นกรู้สึกว่าอย่างนั้น เป็นในลักษณะแบบนั้นนะคะ อีกกรณีหนึ่ง ชาวเมษคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนทางไกลชาวต่างชาตินะคะ เป็น พ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ พลังงานขึ้นมาเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ทำงานเกี่ยวกับ กฎหมายนะคะ รักษาความยุติธรรม หรือว่าเกี่ยวกับด้านการตรวจตราก็ได้นะคะ เป็นราชการได้นะ ทหารราชการตำรวจ เกี่ยวข้องกับคนไกลเนาะ ในกรณีแบบนี้นกรู้สึกว่าคุณและเขาเนี่ย คือ คุณชัดเจนนะว่าคุณอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้แล้วคุณก็แบบมั่นใจว่าคุณจะไปต่อนะคะแม้ว่าคุณกับเขาจะไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปก็ตามนะคะ มีความห่างไกลนะคะมีความรู้สึกคิดถึงกันนะ หรืออาจจะรู้สึกน้อยใจต่อโชคชะตาก็ได้ที่แบบว่า เนี่ยเวลาเรามีใครสักคนหนึ่งนะคะอยู่ในชีวิตของเราเนี่ย คนที่เรารักเนี่ยก็อยู่ห่างไกลกันอะไรประมาณนั้นได้ด้วยนะคะซึ่งนกรู้สึกว่าเป็นไปได้ทั้งสองกรณีนะ บางคนน่ะคืออย่างที่บอกอะถ้าเกิดมันไปต่อกันไม่ได้จริงๆอะเหมือนคุณจะไม่ฝืนนะคะในกรณีแบบนั้นคือคุณจะไม่ฝืนคุณจะปล่อยคุณจะแบบ คุณจะตัดสินใจละนะคุณจะไม่ยื้อต่อไปแล้วนะมันเหนื่อยกันทั้งคู่นะคะเป็นในลักษณะแบบนั้น มีชาวราศีตุลเนาะกรกฎ มาดูกันอีกว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะชาวเมษ Queen of Cups เขารักคุณนะเนี่ยเดี๋ยวขอดูซิ Temperance มีเรื่องของ ระยะทางระยะห่างนะคะ Page of Swords พลังงานของคนที่เด็กกว่าคุณได้นะ สองเหรียญ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ The Emperor คนคนนี้นะคะถ้าถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ นกรู้สึกว่าเขามีความรักที่มั่นคงให้กับคุณนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นชาวต่างชาติได้นะ เป็นคนที่มีอำนาจในการสั่งการหรือว่ามีความเป็นผู้นำเนาะ นักการเมืองได้นะคะคนคนนี้ เขารักคุณแหละนะคะเขารักคุณแล้วเขา ก็ยังอยากที่จะ ปรับตัวนะคะเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันสามารถที่จะไปต่อได้นะคะ คนคนนี้ เขาคิดถึงการที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ นะคะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็ สองเหรียญ ขอขยายสองเหรียญหน่อยนะ เหมือนเขา โอเค เขาหวงแหนความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาไม่อยากที่จะแบบ ให้ความสัมพันธ์นี้มันหลุดมือไปนะ มันอาจจะไม่ได้ง่ายสำหรับเขานะคะ นกรู้สึกว่าอย่างนั้น เพราะว่า คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกัน หรือไม่งั้นก็คืออยู่ห่างไกลกัน มันต้องมีอุปสรรคอะไรบางอย่างนะคะ ที่อยู่ในความสัมพันธ์แล้วมันไม่ได้ง่ายนะคะ แต่เขาคนนี้ เขาก็หวงแหนความรักครั้งนี้มากๆ ไม่อยากที่จะแบบให้ความสัมพันธ์นี้หลุดลอยไปนะคะ อันนี้คือสิ่งที่นกรู้สึกได้นะ <coughs> เหมือนเสียงจะหายสักครู่นะคะ ขอกินน้ำหน่อย เขาเป็นคนดื้อค่ะ คนคนนี้ดื้อคือเขาจะฟังเสียงหัวใจตัวเอง ถ้าเขารู้สึกกับคุณนะคะ ยังไงเขาก็ อย่างที่บอกยังไงเขาก็ไม่ปล่อยความสัมพันธ์นี้ ให้หลุดมืออย่างแน่นอนนะคะ เนี่ยเขาพร้อมที่จะแบบว่า เดินทางมาหาคุณได้นะ ถ้าเป็นรักทางไกล อยากมาเจอคุณ อยากที่จะแสดงออกถึงความรู้สึกที่จริงจังกับคุณน่ะ แล้วก็ อยากให้คุณน่ะเชื่อใจเขานะคะ ว่าเขาอะ รักคุณอย่างมั่นคงจริงๆ แล้วก็พร้อมที่จะแบบ ปกป้องดูแลความสัมพันธ์นี้นะคะ นะ ก็อาจจะมีชาว ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรขึ้นมาด้วย แล้วก็ชาวราศีเมษเหมือนกันก็ได้นะ มาดูสิคะว่า คนคนนี้ เขาจะทำอย่างไรต่อนะคะ สิ่งที่เขาจะทำนะ ไพ่5เหรียญ 9เหรียญ โอ้ย 10เหรียญ 6เหรียญนะคะ The Hermit Nine of Cups พลังงานของ เขาจะทำยังไงต่อไป ขอดูไพ่ใบนี้หน่อย เขายังพร้อมที่จะ เนี่ย เขาพร้อมที่จะแบบลงทุนลงแรงในความรักครั้งนี้นะคะ เขาจะหาวิธีการอะที่จะทำให้คุณและเขาอะ สมหวังในความรักครั้งนี้ให้ได้นะคะ ที่นกรู้สึกนะ เนี่ย คือเป็นพลังงานของการที่แบบได้อยู่ด้วยกัน เป็นพลังงานของความพึงพอใจเนาะ ก็คือคนคนนี้ถ้าเกิดเขามีตัวเลือกเขาก็เลือกคุณนะ เอาจริงๆคือ เขาไม่ได้มองถ้วยไหนๆเลยนะ เขาสนใจแต่คุณนะคะ นั่นหมายความว่าคนคนนี้ เขาตื่นรู้นะคะว่าคุณสำคัญกับเขานะ อันนี้คือเขาชัดเจนในใจเลยนะว่าเขาอะรักคุณอยากมีคุณอยู่ในชีวิตของเขาแม้ว่า สถานการณ์นะหรืออุปสรรคในความสัมพันธ์มันมีเยอะมันยากอย่างไรก็ตามนะคะ เขาก็อยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะเขาอยากจะสมหวังในความรักครั้งนี้ถ้าถามว่าเขาจะทำยังไงนกมองว่า เขาก็จะหาวิธีการเพื่อให้ความรักครั้งนี้ ให้เขา ให้สมหวังให้ได้อะเนี่ยเขาจะเจอทางออกเขาจะมีวิธีการนะคะ เขาจะทำอย่างไรต่อขอขยายไพ่ เนี่ยคือถ้าเกิด มีปัญหามีอุปสรรคเขาจะหาทางออกให้ได้นะคะเพื่อให้ความรักครั้งนี้ได้ไปต่อและถ้าเขามีตัวเลือกนะคะในกรณีแบบนั้นนะขึ้นไพ่5ไม้นะมีคนมารุมมาตุ้มเขาเยอะเนี่ย เขาก็จะเลือกคุณอะอย่างที่บอกเลยนะคะไพ่9ถ้วยไปเนี้ยคือถ้วยทั้งหมดที่อยู่ตรงเนี้ยเขาไม่ มากมายก่ายกองเนาะเขาไม่มองนะคะเขา จะรักแค่คุณ เป็นอะไรที่ดีนะคะ มาดูแนวโน้มหน่อย แนวโน้มเป็นยังไงคะความรักของชาวราศีเมษ The Tower Two of Wands The Chariot หนึ่งถ้วยนะคะ The Tower คืออะไรคะเด็กถือเหรียญโอเคบางท่านบางคนนะคะ อาจจะมีคนเก่าติดต่อคุณมานะพลังงานนี้อาจจะเป็นของ คนเก่าของคุณก็ได้ที่จะกลับมานะคะแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่มีคนเก่านกรู้สึกว่า จะมีการ จบอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อที่ความสัมพันธ์นี้จะเดินหน้าต่อไปได้อย่างเต็มที่นะคะอาจจะเป็นในเรื่องของ ความคลุมเครือนะคะหรือ ถ้าเกิดเขา มีตัวเลือกเขาก็จะจบตัวเลือกต่างๆนะคะเพื่อที่จะแบบมีแค่ความสัมพันธ์นี้นะคะแล้วก็มาโฟกัสที่คุณอะไรประมาณนี้นะนี่คือสิ่งที่นก รู้สึกได้นะแล้วก็จะมีการเดินทางมาของเขาด้วยนะคะถ้าคุณอยู่ห่างไกลกันนะ เขาจะเดินทางมาเพื่อที่จะแบบ เหมือนเป็นการทำให้คุณอะรู้ว่าเนี่ยเขาจริงใจกับคุณนะ เขารักคุณนะอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเป็นการบอกว่าเขารักคุณอย่างมากมายนะคะความรู้สึกที่เขามีให้คุณอะเป็นความรู้สึกที่จริงใจนะก็อาจจะมีการแบบ มาเจอกันเพื่อพิสูจน์รักแท้อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ เนี่ย ไพ่ Seven of Cups เนี่ย เขาไม่มองใครนะคะ เขาไม่มองใครละแล้วก็ เขาจะเลือกคุณอะนะ คุณคือหนึ่งเดียวจริงๆ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้ามีตัวเลือกมี ช้อยส์ต่างๆ เขาจะแบบ จบทุกอย่างนะคะ เพื่อจะมีคุณแค่คนเดียว และนะคะ นกรู้สึกว่า ทุกอย่างอะ มันอาจจะเริ่มที่จะจับต้องได้อะนะ คือถ้าคุยกันผ่านโลกออนไลน์มาตลอดเนี่ย นกมองว่ามันจะเริ่มแบบว่าได้เจอกันแล้วนะ เริ่มที่จะเป็นอะไรที่มันแบบ Six of Cups นะคะ ได้พบได้เจอกันแล้วอะนะ ไม่ใช่แบบว่าคุยกันแต่ในโลกออนไลน์นะ นกรู้สึกว่าจะมีการได้เจอกันตามที่แบบตกลงสัญญากันเอาไว้ นัดหมายกันเอาไว้นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์เริ่มที่จะจับต้องได้นะคะ จะเริ่มเป็นรูปธรรมนะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับความรักของชาวราศีเมษ เดี๋ยวเรามาดูคนโสดกันบ้างนะ คนโสดชาวราศีเมษเป็นอย่างไร ชาวราศีเมษคนโสด พลังงานความรักคนโสดเป็นอย่างไรบ้าง The Hermit นะคะ King of Pentacles Nine of Wands The Wheel of Fortune นะคะ King of Wands โอเค คนโสด พลังงานของคุณนะ นี่คุณกำลังจะมีคู่เหมือนกันนะ เนี่ยดูสิ ใต้สำรับนะคะ ขึ้นไพ่2ถ้วยนะ ชาวเมษบางท่านบางคนน่ะกำลังตามหาคนที่ใช่อยู่เหมือนกัน แต่คุณแบบว่า คุณไม่ได้รีบนะ เจอก็ดีอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนคุณกำลังเฟ้นหาคนที่ใช่จริงๆเท่านั้นนะคะ จะเป็นในลักษณะนั้น แล้วก็ในระหว่างเนี้ยคุณก็แบบ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ นะ คุณทำงาน คุณเก็บเงิน คุณสร้างความมั่นคง ความมั่งคั่งให้กับตัวเองนะคะ คุณต้องการอะไรที่มันแบบ เป็นความรักที่จับต้องได้นะคะ เป็นรูปธรรม ความสัมพันธ์ที่มันเป็นจริงได้อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วคุณก็ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ในเรื่องของความรักเนาะ คุณก็โฟกัสในเรื่องของการงานนะคะ ในช่วงนี้นะ มองว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทนะ ในเรื่องของการงานการเงินก็ทำให้คุณมีความมั่นคงจริงๆแหละนะ ทีนี้นะคะ ตัวคุณเองอะ มีกำแพงสูงเหมือนกันนะกับคนที่จะเข้าหาคุณอะ ไม่ง่ายนะคะสำหรับคนที่จะเข้าหาคนโสดชาวเมษนะคะต้องแกร่งนะคะต้องสามารถที่จะทำลาย กำแพงหัวใจของชาวเมษได้จริงๆนะคะ ถึงจะแบบสามารถเปิดใจได้อะไรแบบเนี้ยเพราะว่า บางคนน่ะอยู่คนเดียวได้อยู่แล้วนะคะอย่างที่บอกว่าเป็นไพ่ The Hermit นะคะพลังงานก็คืออยู่คนเดียวได้นะคะแล้วก็ชอบศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะในสิ่งที่ตัวเองสนใจนะคะเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ อาจจะโสดจนชินนะคะหรือว่า รักความสงบเนาะสันโดษอะไรแบบนี้นะ ก็อย่างที่บอกอาจจะกำลังเฟ้นหาคนที่ใช่อยู่ก็ได้นะคะ ความรักเป็นยังไงขึ้น2ถ้วยคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนถูกใจนะคะด้วยพลังงานของไพ่Wheel of Fortune เนี่ยนั่นหมายความว่า โชคชะตานะคะกำลังจะ นำพาใครบางคนนะคะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณแล้วนะคะในช่วงนี้นะ คนโสดคุณมีโอกาสที่จะได้เจอกันผ่านงานได้นะคะ คนคนนี้ก็อาจจะโสดมานานเหมือนคุณก็ได้นะคะแล้วก็ เป็นคนที่มีความมั่นคงแล้วนะคะทำงานเก่งเหมือนกันกับคุณนะคะแล้วก็ คนโสดเนาะเจอกันผ่าน การท่องเที่ยวการเดินทางได้นะคะ ก็มีพลังงานของชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันมังกรแล้วก็ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นยังไงอีกคะ เมื่อคุณ มีใครบางคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วขอดูหน่อยแล้วจะยังไงอีก คนโสดชาวเมษ ก็ต้องระวังนะ ขึ้นไพ่2ใบนี้ ขอ มีไพ่เตือนขึ้นมาด้วยนะคะคนโสดระวังคนที่ เขาจะดึงเราเข้าไปอยู่ใน ความสัมพันธ์ที่ ไม่ชัดเจนนะคะหรือดึงคุณเข้าไปอยู่เป็นความสัมพันธ์ลับๆก็ได้นะคะอันเนี้ยต้องระวังนะเพราะว่าขึ้นไพ่เดวิลเขาอาจจะมี พันธภาระอะไรบางอย่างหรือคนคนนี้เข้ามานกรู้สึกว่าเขาอาจจะยังดูไม่ค่อยจริงจังในเรื่องของความรักนะคะไพ่เจ้าชู้มาก3ใบเนี้ยนะต้องระวังนะคะแต่คุณจะรู้สึกถูกใจเขามากนะคะคนโสด นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เช็คให้ดีนะถ้าเกิดเขา ขอปิดไพ่ใบนี้หน่อย 9ถ้วย คือจะมีแรงดึงดูดต่อกันสูงอะคุณและเขาอะนะ ถ้าเกิดเขาโสดอะก็เป็นคนที่ใช่ไปเลยได้นะขึ้นไพ่เดอะซันอะ เป็นคนที่เราแบบตามหามาตลอดก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ นกรู้สึกว่า ถ้าเขาโสดนะ แต่เขาแบบอาจจะแบบมีตัวเลือกเยอะนะคะ เขาก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนกับใคร เนาะ มีตัวเลือกเยอะเขาก็จะเลือกคุณ เพราะว่า แรงดึงดูดระหว่างคุณและเขาอะสูงมากอย่างที่บอกนะคะ เขาก็จะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาเช่นกันนะคะ เหมือนที่คุณรู้สึกกับเขาอะนะ ประมาณนั้นก็จะมีพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ หรือคนที่เด็กกว่าคุณ แล้วก็มีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัยก็ได้นะ ก็มองว่าจะมีคนเข้ามาถูกใจคุณนะคะ เจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารได้ด้วย เนี่ยคุณจะเจอความรักที่ใช่แล้วอะ แล้วก็จะดึงดูดซึ่งกันและกันมาก คุณสองคนจะเลือกกันและกัน ในกรณีที่เขาโสดนะ อันเนี้ยจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเขาไม่โสดแล้วก็ คุณต้องระวังว่าเขาจะมีพันธะภาระอยู่แล้ว หรือเขาจะดึงคุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ลับๆนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เก่งในเรื่องของการพูดการเจรจาสื่อสารนะคะ เขาจะแบบโน้มน้าวให้คุณเข้าไปอยู่ในนั้นจนได้นะ ในความสัมพันธ์แบบนั้นน่ะ แล้วคุณจะรู้สึกว่า อุ๊ย คนคนนี้คือแบบใช่มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่มันใช่แต่ว่าเขาไม่โสดไง ถ้าเป็นอย่างนั้นไม่เอานะคะ คุณก็จะไปทุกข์ใจภายหลังได้นะคะ อันนี้คือไพ่ขึ้นมาเตือนนะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับความรักคนโสดนะ เดี๋ยวเรามาดูการงานการเงินเพิ่มนิดหนึ่งเนาะ การงานเป็นไงบ้างคะ การงานการเงินมีโอกาสได้เดินทางนะคะ สำหรับใครที่แบบอยากจะไป ต่างประเทศนะคะ ไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลคุณมีโอกาสได้เดินทางไกลนะ แล้วงานที่คุณไปทำ ให้ผลตอบแทนที่แบบ สูงมากนะ9เหรียญเนี่ย คือคุณสุขสบายไปเลยอะนะคะ สุขสบายไปเลยนะคะ <laughs> สำหรับ การที่จะไปทำงานต่างประเทศนะคะ หรือบางท่านบางคนมีการแบบว่ายังไงอะ อาจจะ ไม่ทำงานที่เก่านะคะไปมองหาโอกาสใหม่ๆงานใหม่ๆเพื่อที่อนาคตของตัวเองจะได้ก้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็ ดีนะคะเป็นพลังงานที่ดีนะเพราะว่าดูเหมือนกับถ้าคุณเกี่ยวข้องกับงานที่อยู่ทางไกลหรือต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย นะนกเห็นแล้วคือดู การเงินจะดีด้วยนะคะเพียงแต่ว่าบางทีการที่คุณไป อยู่ในที่ไกลๆอ่ะคุณอาจจะเหงาบ้างนะคะเหมือนเราได้จากบ้านเกิดเราไปจากเพื่อนจากสังคมเราไปเราอาจจะต้องไป อยู่ในสังคมใหม่ๆคุณก็อาจจะเหงาแต่จริงๆก็คือสุดท้ายคุณก็จะปรับตัวได้นะคะคุณเป็นคนที่ เก่งแล้วก็มีความสามารถนะคะ ทุกสถานการณ์คุณเอาอยู่นะไม่ว่าคุณจะทำงานเกี่ยวกับอะไรนะคะ แต่เกณฑ์การเดินทางอะขึ้นมาสูงมากๆสำหรับใครที่รอการเดินทางคุณจะได้เดินทางแน่นอนนะแล้วในช่วงนี้งานเยอะมากดูสิ คุณอาจจะทุ่มเทในเรื่องของการงานเพื่ออนาคตของตัวเองก็ได้นะแล้วนกก็เห็นไพ่เก้าเหรียญขึ้นมาก็คือเงินก็แบบเฟื่องฟูมากก็คือแบบว่า หลั่งไหลเข้ามาหาคุณอะ ด้วยความสามารถของคุณนะคะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนกมองว่าในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ชาวราศีเมษ ขอขยาย8ถ้วยหน่อยไม่ได้แย่นะคะพลังงานขึ้นมาดี อุ๊ย Ten of Cups โอเค บางคนนะคะ บางคนอย่างเช่นไปอยู่ต่างประเทศนะคะเหมือนกับว่า เก็บเงินได้เยอะแล้วจะกลับมาบ้านอะไรอย่างเงี้ยคิดถึงบ้าน ก็ได้กลับนะคะอาจจะกลับมาอยู่กับครอบครัวเลยหรือว่ากลับมาเยี่ยมก็ได้นะคะอันนี้คือที่นกเห็นนะ ประมาณนั้นก็คือ จะมีเวลาได้อยู่กับคนรักมากขึ้น ครอบครัวก็ได้คุณพ่อคุณแม่นะคะบุตรหลานอะไรอย่างเงี้ย ได้หมดนะคะคือมีโอกาสที่จะได้มีเวลาแห่งความสุขร่วมกันเพราะว่า อย่างที่บอกว่าเงินของคุณก็พร้อมมากแล้วนะคะในช่วงนี้นะ งานอะไรที่เหมือนมันยากเหมือนมันต้องใช้ความพยายามนะคะขอให้คุณมั่นใจเลยชาวราศีเมษดูสิ คุณเอาอยู่ทุกสถานการณ์นะคะ ความเจริญรุ่งเรืองนะคะกำลังรอคุณอยู่ในอนาคตนะคะข้างหน้าเนี่ยนะยังไงก็ ขอให้คุณแข็งแกร่งเหมือนผู้หญิงคนนี้นะคะที่สามารถที่จะแบบ สยบสิงโตได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการงานการเงินไม่มีปัญหานะคะในกรณีที่คุณก็ยังทำงานอยู่คุณก็ยังหาโอกาสดีๆให้กับตัวคุณเองอยู่อ่ะคุณ คุณโอเคนะคะ ที่นกเห็นนะ คุณจะประสบความสำเร็จนะเนี่ยการประสบความสำเร็จใน ต่างถิ่นต่างแดนนะคะขึ้นมานะสิ่งที่คุณ ได้ทำนะคะมันเหมือนกับถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับผลตอบแทนนะคะให้กับตัวคุณนะไม่ว่าจะเป็นการประสบความสำเร็จในชีวิตมีชีวิตที่ดีมีความสุขนะคะหรือว่าในเรื่องของการเงินที่มั่นคงนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะวันนี้นกขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกการเข้ามารับชมรับฟังนะคะเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ